มาดูหน้าที่ 3 นะครับ เขาให้เราทำการสร้างมุมนะครับ เราก็ทำการสร้างนะครับ โดยเขากำหนดเอาไว้ชื่อมุมแล้วก็ขนาดของมุม แล้วก็ทำการใช้ชื่อตัวนี้นะ สร้างเสร็จแล้ว แล้วก็วัดขนาด แล้วก็ ทำมุมนะครับ ให้กลางตามขนาดที่เขากำหนดนะครับ ฉะนั้นมุมที่1นะครับ MPK เห็นไหมครับ เราจะได้ MP ต้องอยู่ตรงกลางครับ K นะครับ ที่มีขนาดตรงนี้ 45 องศานะครับ เราก็จะทำการ นะครับใช้จุด P เป็นจุด ของมุมนะครับ ไม้โปรเทคเตอร์วัดไป 45 องศานะครับ แล้วเราก็ทำการลากไปนะครับ ตรงนี้นั่นเองครับ มุมนี้เป็นมุมอะไรครับ MPK เป็นมุมแหลมนั่นเองครับ จากนั้นเป็นอะไรครับ เป็นมุม OAEA เป็นมุมนะครับ มุมอยู่ตรง A ครับ กางออกมา 127 องศานะครับ จะได้ตามรูปนะครับ ก็จะเป็น E A O นะครับ หรือ O A E ก็ได้นะครับ มุมนี้เป็นอะไรครับ 127 องศา ตัวนี้เป็นมุมป้านนะครับ ต่อมาครับ วาดรูปที่ 3 รูปที่ 4 ออกมาตามนี้นะครับ D H Y H อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นจุดของมุมนะครับ D แล้วก็ Y นะครับ เป็นเส้นรังสีนะ โอเค เราจะได้มุมออกมาขนาด 114 องศา เป็นมุมชนิดมุมป้านอีกเหมือนกันครับ ช้าๆเนาะ จริงๆมันง่ายๆนะครับ วาดออกมาให้แล้วด้วยนะครับ 68 องศาแล้วครับ อันนี้เป็นมุมแหลมครับ ข้อที่ 4 เป็นมุมแหลมนะครับ 68 องศา เช็คดูอีกทีหนึ่งครับ U T N นะครับ U T จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นมุม แล้วก็ N ครับ ข้อที่ 5 นะครับ FCR มีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ดูให้ชัดเจนนะ ครึ่งหนึ่งของ 180 ฉะนั้นเราเอา 180 ตั้งหาร 2 นั่นเองครับ หารครึ่งก็คือได้ 90 นะครับ 9 2 18 นะครับ โอเค ก็จะได้อะไรครับ มุมที่มีขนาด 90 องศาเนาะ ฉะนั้นก็เลยได้รูปนี้ออกมานะครับ เป็นมุม FCR C ตรงกลางเหมือนเดิมครับ มุม 90 องศาเป็นมุมฉาก และข้อที่ 6 นะครับ B X O ครับ B ครับ X อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ O ครับ 3 เท่าของ 32 ก็คืออะไรครับ ก็คือ 32 คูณ 3 นั่นเองครับ คือ 60 แล้วก็ 9 นะครับ ได้เป็น 96 องศา ก็คือเลยมุมฉากไปแล้ว มุมนี้เป็นมุมป้านนะครับ ฉะนั้นทำในรูปข้อที่ 6 นี้ให้เป็นลักษณะของมุมที่กลาง 96 องศานะครับ เป็นมุมป้านครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อที่โทษทีครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้าที่ 3 ครับ